โปรโมชั่นส่งท้ายปี มหกรรมขายรถทดลองขับนะครับ เดือนนี้ New Mazda สาม รุ่น เอส พี นะครับ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ รับส่วนลดพิเศษนะครับ สองแสน บาท เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเท่านั้น ออปชั่นขั้นสูงนะครับ iActive Sense ได้ถึง สิบสอง ตัวเลย รถคันนี้นะครับ ดีไซน์การออกแบบนะครับ สวยงามมากนะครับ สีขาวมุก Snowflake White Pearl
ระบบไฟหน้าเป็นระบบ auto leveling นะครับ เมื่อปรับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง auto แต่ถ้าลูกค้านะครับ กดตรงหัวกั้นไฟ ก็จะเป็นระบบ Adaptive แอล อี ดี Headlamp นะครับ
เนี่ยครับ หัวกั้นไฟที่ผมว่า ถ้าเรากดตัวนี้ ระบบไฟ Adaptive แอล อี ดี Headlamp ทำงาน แต่ถ้าเราปรับตรง auto เฉยๆก็เป็นระบบ Auto Leveling นะครับตรงนี้
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมมาสด้าทีทีศรีสะเกษวันนี้นะครับ ใกล้จะสิ้นปีนะครับ เป็นมหกรรมนะครับ ขายรถทดลองขับ รถคันนี้นะครับ ได้ส่วนลดถึง สองแสน บาทโดยทีเดียว เลขไมล์เพียง หนึ่งพันสามร้อย เท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ จะเป็นรถรุ่นไหนนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถพร้อมกัน ไป
ครับ สวัสดีคนดูอีกรอบ New Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี คันนี้นะครับ เป็นตัวท็อป เอ็ม วาย สองศูนย์สองสอง นะครับ การออกแบบก็เป็นแบบ Kodo Design Soul of Motion จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวนั่นเอง กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ Signature Wing ทำให้รถมีความหรูหราก็สปอร์ตมากๆเพราะว่า Mazda สาม กระจังหน้าจะเป็นสีดำนั่นเอง ไฟมันกระพริบกระพริบนะครับ เป็นที่กล้องของผมเองนะครับ ตอนนี้สวยงามนะครับ Mazda สาม เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นตัวท็อป ให้สังเกตตรงนี้นะครับ จะมีโลโก้จะมีแผ่นอะคริลิกเคลือบแบบนี้ นั่นหมายความว่าเป็นตัว เอส พี นั่นเอง ก็คือเขาจะมีเรดาร์อยู่ด้านในนั่นเอง ตะแกรงนี่เป็นสีดำเงาจริงๆนะครับ นี่ดูกันใกล้ๆเลย ระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี Smart Brake Support ก็จะใช้เรดาร์ตัวนี้นะครับ ตรวจจับกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านล่าง ไฟเป็น แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Lamp แบบ แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Multi Reflector นะครับ ระบบไฟหน้าเป็นระบบ Auto Leveling นะครับ เมื่อปรับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง auto แต่ถ้าลูกค้านะครับ กดตรงหัวกั้นไฟ ก็จะเป็นระบบ Adaptive แอล อี ดี Headlamp นะครับ ก็คือไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเอง นี่ สวยงามนะครับ รู้สึกว่ามันจะสวยมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกระบอกสูบ นี่ กล้องกับอันนี้มันจะกระพริบกระพริบนะครับ เพราะว่า iPhone ถ่ายเนาะ เป็นเหมือนลูกแก้วนะครับ ให้ความสว่างมากนะครับ สีขาวเลยนะครับ ตอนขับตอนกลางคืนนี้ ระบบความปลอดภัยนะครับ ได้สูงสุดถึง สิบสอง ตัวนะครับ ระบบ ที ซี เอส นะครับ ที่ปรับมาใหม่นะครับ ให้สามารถควบคุมความเร็วตามรถคันหน้าได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เลยนะครับ สุดยอด Driver Attention Alert มีให้ Lane Keep มีให้ Lane Departure มีให้ อ่า ด้านหน้าได้ครบนะครับ เขาก็จะมาในล้ออัลลอยนะครับ แบบนี้ ขนาดเท่าไหร่อ่ะ สิบแปด นิ้วนะครับ ยางโตโยฮาม่า ขนาดยางนะครับ สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด แปดสิบเก้า วี นั่นเองนะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน อ่ามาด้านะครับจะมีระบบ จี วี ซี Plus นะครับ ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut และเบรกกันโคลงนะครับ ด้านหลังจะเป็นกึ่งอิสระ torsion beam นะครับ โดยช่วงล่างของมาด้าจะสามารถบิดตัวได้นะครับทำให้รถนี่เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำอีกต่างหากนะครับ แล้วก็สมรรถนะในการยึดเกาะถนนนี่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว นี่ กระจกตัวนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เป็นแบบ multi-reflector นะครับ อันนี้กล้องด้านล่างเนาะอ่า ในส่วนของไม้ปัดน้ำฝนก็ปัดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ built-in นะครับใช้ฉีดจะถูกเดินมาเลยนะครับทำให้ฉีดนี่ไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับ หลังคาซันรูฟมีให้นะครับ จากโรงงาน เสา A เสา B นะครับ เป็นสีดำเงา piano black ระบบกุญแจนะครับ เป็นแบบ smart key นะครับ ตัวนี้ นี่เป็นแบบสัมผัสด้วยความร้อนนะครับ เหมือนงานชิ้นเดียวนะครับ ประณีตมาก นี่ ด้านล่างก็จะมีคิ้วดำเล็กๆนะครับ เดินมาจนถึงด้านท้ายเลยนะครับ นี่ล้อหลังก็เป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกัน เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับ มาดูด้านท้ายกันหน่อย อ่า ด้านท้ายอ้าวสวยงามเลยทีเดียวนะครับ Signature Lamp นะครับ ตัวนี้เป็นวงแหวนแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector ฟอนต์มาด้าสามตรงนี้ นี่ ด้านล่างก็เป็นสีดำเงานะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ด้านหลังนะครับ มีอะไรบ้าง Smart Brake Support Recrossing Smart Brake Support Reverse Rear Cross Traffic Alert นะครับ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ เตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับ มีให้ เพราะว่าเขาใช้เรดาร์ที่อยู่ นี่ตรงนี้ใต้ไฟท้ายตรงนี้นะครับ ไม่แนะนำให้เอาสติกเกอร์อะไรมาติดนะครับ อาจจะรบกวนเรดาร์ได้นะครับ ได้สูงสุดถึง สิบสอง ตัวเลยนะครับ รวมภาพ สามร้อยหกสิบ องศาด้วย อ่า ลำโพงโบสนะครับ ได้ถึง สิบสอง ตัวเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ ปุ่มปรับกระจกนะครับพรีเมียมมากๆ กระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ตัวนี้จะเป็นบุหนังสีดำนี่เป็นโครเมียมนะครับ นี่ก็บุหนังสีดำเช่นเดียวกัน อันนี้ได้สีน้ำตาลนะครับ เดินมา สวยงามนะครับ เบาะเป็นแบบนี้นะครับ สีดำมีรูคุณอากาศตรงนี้ ปีกกระชับ เอแบ็กได้ถึงเจ็ดลูกเลยทีเดียวนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าได้ สิบทิศทางด้านหลังแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ นี่สวยงามเลยนะครับ นี่ แป้นเหยียบคันเร่งตัวนี้มาได้จะเรียกว่า organ type นะครับ เขาจะขึ้นมาจากด้านล่างอ่าทำให้เหยียบนี่ลดความเหนื่อยล้าได้ดีทีเดียวครับเกียร์ P นะครับ สัญลักษณ์แสดง อันนี้เป็นความเร็ว แล้วก็ Active Windshield นะครับ จะยิงลำแสงขึ้นมาแบบนี้ อ่า เบรกมือดึงอยู่นะครับ ตัวนี้ จอ เอ็ม ไอ ดี เป็นแบบดิจิตอลนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังมาเลยนะครับ ปุ่มรับสายวางสายนะครับ ชัดเจนแล้วก็ info นะครับ ตัวนี้ ใช้ค่าเฉลี่ย นะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ตัวนี้ info เนาะ อันนี้จะเป็น trip A trip B นะครับ จับตรงนี้ได้ ผมตรงนี้ นี่นะครับ หัวกั้นไฟที่ผมว่า ถ้าเรากดตัวนี้ ระบบไฟ Adaptive แอล อี ดี Headlamp ทำงาน แต่ถ้าเราปรับตรง auto เฉยๆก็เป็นระบบ Auto Leveling นะครับ ตรงนี้ Sport Paddle Shift มีให้ นะครับ ตรงนี้ Sport Paddle Shift จอกลางขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือการตั้งค่าต่างๆเนาะนี่บอกว่าตั้งค่าจะสัมผัสไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนมาด้าสอง ความบันเทิงต่างๆ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็การใช้งานการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าเสียงเบสเสียงลำโพง ตรงนี้จะเป็นบุหนังสีดำ ได้สีน้ำตาลนะครับ สวยงามมาก การออกแบบ นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลย อันนี้ก็เป็น rocker นะครับ ประมาณนี้ กระจกก็เป็นแบบตัดแสงอยู่แล้วนะครับ เกรด เอส พี ที่ใส่แว่นตา นะครับ มีให้ นี่ มีไฟให้ด้วยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ แอร์ อัตโนมัตินะครับ สามารถแยกฝั่งได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือล็อก แต่ถ้ากด auto ออกตัวนี้ก็คือ อ่า อันนี้คือแยกฝั่งเนาะแยกฝั่ง single zone dual zone นะครับ ยู เอส บี ตรงนี้ นี่ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้ สปอร์ตนะครับ เพิ่มความเร็วในการแซง ประมาณนี้นะครับ rocker เป็นแบบไหน นี่ ก็ถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับ rocker เป็นแบบไหน โอ้โหก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แอร์แบบ dual zone นะครับ มีให้นะครับ นี่ ที่เสียบเอกสารนะครับ หลังเบาะแล้วก็หลังคาเป็นแบบไฟฟ้านะครับซันรูฟมีให้นะครับ เพราะว่าเกรดตัวท็อปเนาะนี่ เข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่งนะครับ พร้อมหมอนพร้อมหมอนวางศีรษะทุกตำแหน่งมีให้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับ มีให้ อันนี้คาร์ซีทนะครับ มีที่เสียบให้นะครับสำหรับเด็ก ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันหน่อย นี่ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ เครื่อง สองพัน Double Overhead Camshaft นะครับ แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์วระบบวาล์วแปรผันคู่อัจฉริยะนะครับ ดู เอส วี ที ระบบท่อไอเสียแบบ สี่สองหนึ่ง พร้อมระบบ i-Stop นั่นเอง ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที อัตราสิ้นเปลืองนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ ต่อลิตรนั่นเอง ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ระบบการฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นแบบ Electronic Direct Injection เทคโนโลยีนะครับ ในการควบคุมการจ่ายน้ำมัน สวยงาม ด้านบนก็จะมีฉนวนกันความร้อนนะครับ ตำแหน่งเครื่องนี่ถูกจัดวางไว้ได้ลงตัวเลยทีเดียว
ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้นะครับ ผมยินดีรับใช้บริการนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ